มันหุงข้าวไว้ดีดีนะ
ส้มผักเสี้ยนจ้าที่สาวอีสานสูตรของยายจันเฮ็ดไว้นะจ้าเป็นแล้วจ้า อันนี้นะจ้าขาวๆนี่ก็จะเป็นเม็ดข้าวเหนียวจ้าเฮ็ดให้ส้มเฮ็ดให้ นี่นะจ้าส้มผักเสี้ยน อืมจะแม่นกินหอมค่ะกินกับแจ่วกับป่น เข้ากันปัดยังเลยจ้าเบิ่งเด้อจ้าสาวอีสานชิมมังกรเปรี้ยว อืม เปรี้ยวค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันโดน
พอดีเลยค่ะ
มันโดน
มันพร้อม นี่เลยจ้าส้มผักเสี้ยนที่เกิดตามสวนแล้วเราก็มาคั่นเป็นผัก ดองไว้กินหลายๆมื้อจ้า คันว่าป่นปลา แจ่วปลาร้ามีส้มผักเสี้ยนแซ่บหลายจ้า ส้มผักเสี้ยนจ้า